สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามออนที่ดินสวยค่ะ วันนี้อยู่ที่โครงการที่ดินแบ่งขาย บ้านสวนคูณรักคลองสามสิบ ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ตอนนี้ค่ะเราเริ่มแล้วนะคะ เริ่มพัฒนาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสัดส่วนของถนนค่ะ กว้างถึง แปด เมตร ยาวไปถึงท้ายโครงการเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ โครงการของเรานะคะ จัดเต็มมากๆ ถนนกว้าง แปด เมตรเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ที่ดินบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ พลาดไม่ได้กับโครงการนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ถนนลาดยางนะคะ ถนนลาดยาง ตรงนี้เป็นคลองสามสิบค่ะ คลองสามสิบ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาจับมาจองได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม